ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ FC นะคะ มาหา ป้าแตนนะคะ รวมถ่ายภาพ
เอามาทุกคนเอามาทุก โอ้ยูทูบเบอร์
ก็มี FC เดินทางมาช่วง
ขอยูทูบเบอร์มาหมดทุกคนละขอ
ยามแลงนะคะ
ทางยูทูบเบอร์ มายูทูบเบอร์มาพี่
ไปแม่เอาไปแม่
แป๊บนึง
ไปแม่นางรำแต่งตัวงามๆน่ะ
ยืนข้างๆคนนะ
เรียกเพื่อนเว้ย
ตั้งกล้องไว้ถ่าย
เข้าไป
เอายูทูบเบอร์มา
เปรี้ยววางก็ได้มา
อยากพบลุงพลไว้บนพบเนาะ
ไปเมื่อกี้นี่ค่ะซื้อกันนิดเดียวเนาะ
มายูทูบเบอร์
ไปเข้าไปแม่ยายสมอน กูมากล้องนั่น
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง
พนมมือ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคเนาะ ตู้ ทำบุญน้ำมัน
ก็มี FC เดินทางมานะคะ
ไปเล่นน้ำไปกระไห้ไป
หมายถึงว่า
FC มาหนึ่งคันรถตู้นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลยนะคะ นี่
ป้าแตน
<laughs>
จะได้มาหาเราอีกเรื่อง เรามา
ก็จะเป็นการไหว้นะคะ นะ มาดู สาวๆน้องพลอยน้องตองนะน้องมินน้อยเล่นอะไรกันเนาะ เล่นอะไรกันคะ มินน้อยเล่นอะไรกันลูก เล่นอะไรกันคะน่ารักกันเชียว อ่ะ
ต้องเอ้ย แต่งตัวลำนะคะ พลอยมีหรือเปล่าว่าป้าก็ไม่รู้
อ่ะ
โอ้โห
อ้าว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 มาแกล้งคอยเนี่ย เฮ้ยแกล้งคอยด้วยนี่
กลัวจังเลยกลัวรถเห็ดื
อ ม
รถเห็ด
นี่นะนี่นะ
อ๋อมารดเห็ดวะนี่
ไม่ใช่เต่า
อื
เต่าป้อนน้ำให้เต่าหน่อย
มรดเห็ด ให้เต่าด้วย
ป้อนน้ำให้เต่าหน่อยเต่าหิวน้ำไม่ใส่ปากน่ะ
โอ้ <laughs>
ปากเต่าโอ้ดูกินจุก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 โอ้โหดูกินเหมือนเด็กเลย
ไม่เต่า
อร่อยไหมเต่าเต่าทำไมไม่พูดจังเลย
อื ม เต่าทำไมไม่พูดเต่ามันพูดได้ที่ไหนลูก
อาบไหมน้ำนะเต่าถามสิ
อาบน้ำไหมคะ
เอาอาให้เต่าหน่อยเร็ว
อาบค่ะอู้เต่ายิ่งชอบน้ำค่ะ ผักบุ้งมีให้กินไหมคะ
ต้องไปหาผักบุ้งมาให้เต่ากินด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่เต่างอยเนาะ
<chuckles>
เอาผักบุ้งไปให้เต่ากินเยอะๆไปกับ พี่ตองพี่พลอยด้วย
อืม
เอาเห็ดของจริงนะเนี่ย นี่เห็ดของจริง
อ้าวอันนี้เห็ดของจริงตัวนี่
โหสองดอกสามดอกโน่น
โอ้โหอันนี้กินได้เปล่า
นู่นตรงนั้นน่ะ
เห็ดผีเบื่อ
อันนี้กินได้ไหม
กินไม่ได้
เฮ้ยไอ้นั้นเหมือนจะกินได้อยู่นะ
นี่หลังแตก
เห็ดผีเบื่อ
อืม
เห็ดผีเบื่อ
ว้ายผีเบื่อ กินไม่ได้แล้ว
หายดิหรือสองมันผสม
อืม
ถ้ามันผสมกันเลย
สาวๆเล่นอะไรกันเนาะ
แรสเบอร์รี่
เชอรี่
อ
และแรสเบอร์รี่
ื
อันนี้บลูเบอร์รี่อันนั้นแรส
ม โอ้เก็บบลูเบอร์รี่
<laughs> มันเป็นใบบลูเบอร์รี่
โอ้
ป้าแอนซื้อไหมคะ
จ้ะ
หนูขาย
อยากจะซื้อคนใส่เสื้อชุดสีแดงอะได้ไหมคะ
มันมีหลายคนค่ะ
หืม
ได้ไหมคะ
โอ้ชื่อแอดมินเหรอคะได้ค่ะมา ซื้อค่ะมา ซื้อแอดมินค่ะ อ๋อโอ๊ย
ซื้อขวดน้ำ
อ๋อซื้อขวดน้ำเหรอคะอ๋อนึกว่าจะซื้อคน <chuckles>
ป้าแอนไม่ได้ยิน
เออไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ ซื้อขวดน้ำหน่อยค่ะ มาแล้วแม่ค้าซื้อขวดน้ำหน่อยค่ะ แม่ค้าคะขายเท่าไหร่คะ5 บาทบอก
5 บาทเหรอคะ
โอ้อันนี้ต้องฉีดอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ อืม
โอ้ยอยากกินหมู
โอ้ต้องฉีดอย่างนี้ด้วยเนาะ โอ้ฉีดให้เห็ดฟางดีกว่า
มือเราเพิ่งไปแตะมันก็ตกละ
อืม
เหมือนราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่อะเรา บางครั้งมันก็ร่วงนะแม่มันตกเนี่ยมันที่มันเป็นตอนแก้มเรา ไอ้สีเหลืองๆอันนั้นก็บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เก็บให้มาก เราจะเก็บบนต้นสดๆนะ ไม่เก็บไม่ก็บนพื้น อุ้ยมันตก มันเป็นน้ำสตรอเบอรี่แต่ไม่บอยมันเป็นน้ำสตรอเบอรี่เหรอ
จะมีรวงทั้งใบใหญ่ใบเล็กนะจ๊ะ
เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ น้องๆ โดยเฉพาะมินน้อยนะ ตั้งแต่น้องพลอยมาก็ไม่ห่างจากน้องพลอยเลยนะคะ
ไปปะ
ตอนนี้ มีเพื่อนแล้ว มินน้อยลืมสวแล้วจ้า
เปียกเลยเมื่อกี้นั่งเก้าอี้
โอ้โห เยอะเลย เก็บไปขายเหรอคะ โอ้โห
ขายแอดมิน
เหมือนทำงานอยู่ในสวนผลไม้ต่างประเทศเลยเนาะ
ซื้อแอดมินน้อยได้ไหม
โอ้ เดี๋ยวเราลองนึกภาพที่แบบว่ามันมีสตรอเบอรี่แล้วเราเข้าไปเก็บในสวนเนาะ เออ เราไปเก็บในสวนแล้วมาชั่งเป็นกิโลใช่ไหม
เหลือง
โอ้ยแอดมินน้อยเก็บให้ได้เยอะๆนะลูกนะ เออ อะไรอ่ะ
อุ้ยระวังหนอน
<chuckles> มินไม่กลัว มินไม่กลัวหนอนนะคะ
อย่านะ
<chuckles>
เยอะมากเลย
อืม
เก็บสตรอเบอรี่หยอกพันแรสเบอรี่
อืม
ป้าแอนซื้อไหมคุณภาพดีมาก
ซื้อค่ะ ซื้อ
ไม่เอาตัวที่ตกด้วย มาตองป้าแอนซื้อป้าแอนซื้อเป็นบลูเบอรี่หรือแรสเบอรี่นี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่ค่ะ
ทั้งหมด300 บาทค่ะ
300 บาท
ค่ะ
อือหือ
บลูเบอรี่
ใช่แล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะไปซื้อตรงสวนเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนี้นะคะมันหายาก
เดี๋ยวเรามาซื้อตรงสวนเลย ซื้อหน่อยค่ะ ขอซื้อหน่อยค่ะ
เดี๋ยวคัดสรรให้มีตังค์ไหมคะ
อ๋อมีตังค่ะอ๋อมีตังไหมคะ เดี๋ยวเราต้องหาตังที่มันเป็นไอ้เหลืองๆเนาะ
เขียวๆค่ะ
เออเอาเขียวๆใช่ไหม
เขียวๆนั่น
อ่ะตังค่ะ ซื้อเลยค่ะ โกยใส่มือเลยค่ะ
นี่ค่ะกำลังคัดเลือกให้ค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นตังค่ะนี่ตัง
ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เป็นบลูเบอร์รี่
อืม อันนี้ไม่ต้องเก็บมานะคะ เราเก็บแต่เหลืองๆ
นี่บลูเบอร์รี่อันนี้300 บาท เพราะว่ามันแพง
300 บาทมันแพง FC
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะมันเดี๋ยวนี้หายากมาก
ซื้อแล้วนะคะเนี่ย หายากมากเลยค่ะ
ค่ะมีแค่สวนนี้สวนเดียวในโลกวัตพีนี้นะคะ
เดี๋ยวขอกินก่อน
ป้าแอนกินสดไม่ได้ค่ะมันต้องเอาไปต้มก่อนรีดใบมันกิน
เอา
มันไม่ใช่บลูเบอร์รี่แบบเป็นหมากค่ะมันเป็นใบค่ะ
งอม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 
เฮ้ยสอง
อร่อยมากเลยค่ะ
กิน
เสร็จแล้วเราก็ลดค่ะเราก็ไปต้นใหม่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณแม่ค้ามากเลยนะคะ บ๊ายบาย บาย สวัสดีค่ะ